มาดูเลขที่มงคลที่ควรมีกันบ้างทุกคนรู้ไหมว่าในกระเป๋าครูจะมีเลขนะคะ2ชุดเป็นเลข3ตัวกับ3ตัวหลายคนรู้แล้วแหละคนในแบรนด์นพเก้าจะรู้แต่คุณใช้ไม่เป็น ใช้กันไม่เป็นนะคะทุกคนถ้าใช้เป็นเงินจะเข้าถ้าใช้เป็นนะ โอ้โหคุณจะดูดเงินได้ ถ้าสมมุติว่าคุณนะคะทำธุรกิจทำให้มัน ทำอยู่แล้วแต่ถ้าคุณอยากทำธุรกิจแล้วให้เฮงให้ปังให้อะไรอย่างเงี้ยในมือถือในกระเป๋าหรือที่บ้านหรือที่หัวนอนหรืออะไรก็ตามคุณพยายามให้มีเลข4 5 6ให้ได้มากที่สุด เพราะ4 5 6จะเป็นเลขการเงินการงาน แต่เป็นการเงินการงานที่ปิดประตูจนเพราะ5 6เป็นเลขปิดประตูจนนะคะแต่4 5 6เป็นเลขมงคลมากๆใครที่เห็นเลขนี้บ่อยๆใครที่ชอบเลขนี้ใครที่แบบ โอ้โหอย่างเงี้ยทุกคนไม่เกินปีอะให้เป็นปีเลยเพราะบางคนแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเดี๋ยวก็ทำนู่นนี่นี่อะให้ปีนึงเลย ยังไงชีวิตก็เปลี่ยนแน่นอน การันตี นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ แต่ ติดกันกระเป๋าเขียนเสียบกระเป๋าไว้อะไรแบบนี้ทุกคนหรือถ้าใครมีแบงค์ที่ลงท้ายด้วย4 5 6อย่าใช้เด็ดขาด อย่าใช้เด็ดขาดเก็บไว้เลย4 5 6อย่าใช้เด็ดขาดนะคะให้เขาไว้เรียกเงินโอเคนะหายากมากคนที่มีเงินลงท้ายด้วย4 5 6ห้ามใช้ เพราะคุณจะมีมากกว่านั้นสมมติว่าคุณมีแบงค์20ลงท้ายด้วย4 5 6โอ้คุณจะมี20ล้านเลยทุกคน คือเขาจะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์อย่างเงี้ย อีกหนึ่งชุดเก่งมาก789แต่ทุกคนฟังให้ดี789เป็นเลขเสี่ยงโชคใครที่ชอบเล่นหวยใครที่ชอบเล่นหุ้นใครที่เป็นนักธุรกิจใหญ่ๆต้องใช้คำว่าใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นธุรกิจหลักล้านขึ้นน่ะเรียกว่าใหญ่แล้วนะ7หลัก8หลัก9หลักนะแต่ตั้งแต่6หลักขึ้นลงมาเนี่ยไม่แนะนำยังไม่แนะนำเพราะเหนื่อย คือ มันก็ดี ไม่ใช่ไม่ดีมันโคตรดีเลยแหละ ถ้ามันจะรวยนะทุกคนมันจะมีโอ้มันจะรวยพุ่งกว่า4 5 6มันเป็นเลข789เนี่ยมันเป็นเลขแห่งพลังอำนาจบารมีบุญวาสนา พวกที่ชอบเล่นหุ้นเสี่ยงดวงเสี่ยงหวย อะไรอย่างเงี้ย789เหมาะมาก ยิ่งถ้าใครเจอเงินที่มีเลข789ทุกคนเก็บไว้ให้ดีเลย เอาไปเคลือบเลยแนะนำ เอาไปเคลือบเลยอย่าใช้ เชื่อครูนะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็จริงแต่ต้องเชื่อเพราะแบบฟินหนักมากอ่ะใครที่มีลงท้ายด้วย789อย่าใช้เชียวนะเอาไปเคลือบเลยนะคะเอาไปเคลือบเลยเพราะมันจะได้มามากกว่านี้อีก789เขาเลือกคน ไม่ใช่ว่าใครอยากได้789ก็ได้ใช้นะทุกคนตอนที่สมมุติว่าเราอะค่ะอยากได้เบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วย789มากทุกคนสังเกตนะเลขข้างหน้า3ตัวจะเป็นเลข drop หรือดึง สังเกตนะเวลาเขาจัดเบอร์โทรให้คุณเพราะถ้าเขาจัดให้เต็มสูตรนะคุณไปไม่ไหวหรอกไม่มีใครไปไหวเพราะเลข789อ่ะเป็นเลขแบบมังกรตัวใหญ่เป็นเลขที่แบบดุดันเป็นเลขที่แบบต้องทำธุรกิจแบบ10ล้าน100ล้านพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องทำธุรกิจใหญ่ๆอะไรแบบนี้แต่ฟังดีๆนะแต่ใครที่ชอบเสี่ยงโชคหรือว่าตัวเองเคยมีเงินล้านแล้วแล้วอยากมีอีก สามารถเขียนเลข789ได้ให้เห็นได้แต่ไม่ต้องเยอะอาจสักจุดหนึ่งหรือ2จุดตรงที่เราล้างหน้าบ่อยๆหรือว่าเอาลิปสติกก็ได้ทุกคนเอาลิปสติกนะคะไปเขียน789ตรงที่เราแปรงฟันล้างหน้าจุดเดียวพออย่าเขียนเยอะแต่4 5 6ให้มีเยอะๆเต็มบ้านไปหมดแต่ว่า789เอาจุดเดียว เอาจุดเดียวพอ นะคะ คือเอาให้เห็นน่ะเอาให้พอรู้ว่าบ้านฉันเขียน789เอาไว้อย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ต้องเยอะ โอเคนะอันนี้บอกเอาไว้นะคะ